เหมือน มากพี่แจ็ค
เต้นให้เหมือน
นี่นางไหของจริง
สองคนคนละสไตล์
แม่ข่อยคือ
เต้นคัดๆกันยังไงก็ไม่รู้
บานนี้ กล่าวถึงเวียงวังเวิงวังเวินนำกระแสสินทินพอสุดโทธรรมน้ำทิพบดีไทย อาหังวาหิปวงขหาญาสีปทุมมา องค์มหานาคราชเจ้าขอย้ำเขาให้อยู่เย็น ขอให้เป็นโพใสแก้วสีสีแล้วองค์ปู่ย่า ขอบูชาเป็นมานพโคพระบารมีไทยบนบาเท้า กล่าวกันวัง โอ้ย ละนา กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สีเฮสีแก้ววันทาแล้วให้สมพรสีสุดโทแห่งบาวรจอมนาโคทิบดีไทย ขอวันทาย่อวายญาสีปฐมมาโคพบารมีนบผู้จบงามบาดาลทวน ขอให้บนโซคำน้ำห้อยสุบาทยางเนื้อว่างคิวพระไตแก้วหงเฮืองแล้วแน่พร วอนอินทาพมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงสักขีฟาดนาคาเจ้าพระจาเริญ เสินทั้งสองพระองค์เจ้า ปัดเป้าให้เย็นสมคมแห่งวังนาคราชพระบ ทเหยินดี เสียงกองปีเสพสองย่อยองของสนันคันเข่งขึ้นคงฟ้าศรัทธาเจ้า พอสุดโทย ละนา สีสีเสือนดวงมณีองค์นาชินีสีปฐมมามาเยอขวานเอ้ยมาเยอขวานเอ้ยผ้าขวานเบยเบิกฟ้าโหสาสมามานย่อแพงขวานแต่งกอมหอมกินกัวปะโลมอ่อน บเพสอน สายแนนดึงโจง สองพระองค์ให้ทรงมั่นพันษาให้อ้อมนานบ้าข้านถึงปางแก้ววิมันฝ่าบาดาล ว่ามาเด้อ ควานเอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ยเอ ละนา กัมปนะ
แต่ต้องถามมันก็ว่าหนาว
เออท่านนี้บอก
เหมือนมากพี่แจ็ค
โอ้ย
นี่นางไหของจริง
คนคนละสไตล์
แม่ข่อยคืออูปู
เต้นทัดทัดกันยังไงก็ไม่รู้